สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูแซลมอนน้ำปลาร้าแซ่บ มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของแซลมอนกันก่อนค่ะ วันนี้พี่ดาซื้อมาเป็นแซลมอนสดนะคะ แบบที่เขาทำสำเร็จมาแล้วเนาะ เขาก็จะมีหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าฝนแบบเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ มาให้ด้วย พี่ดาก็จะทานด้วยนะคะ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแซลมอนนะคะ มาจัดเรียงใส่จานก่อนค่ะ เรียงแซลมอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เว้นพื้นที่ไว้นะคะสำหรับราดน้ำปลาร้าของเราด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะนำแซลมอนที่เรียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปใส่ตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวทำน้ำปลาร้าแซ่บกันค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเลยค่ะ พริกนะคะขึ้นอยู่ตามปริมาณความชอบนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ตามด้วยน้ำมะนาว คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วันนี้พี่ดาไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำปลาร้าเยอะแล้วนะคะ ชิมรสชาติค่ะ รสชาติได้ที่นำไปราดแซลมอนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแซลมอนน้ำปลาร้าแซ่บ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เผ็ดจัดจ้านรสชาติถึงใจมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ